เฮ้ย เฮ้ยโยก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมGURITARวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในโหมดเกมอ้าว คนหายไปไหนหมดวะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะไปสามคนนะครับ เนื่องจากสองคนเราโดนตบยับเลย ถ้าเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go เอาอีแก่หาย
ไปไหนอะ
มาแม่มาแม่ แม่งอีฮาร์กเสยสัตว์ ปิดประตูไว้
น้อย
ไม่อีอีอีพีนี่เดทาร่มเขาบอกว่า
อืม
โดนเขาตบยับเลยสองตาที่ผ่านมา
โอ้ยกูขึ้น diamond แล้วนะ
เข้าเกมยัง
กูขึ้น diamond แล้วนะ
กำลังเข้า
กูขึ้น diamond แล้วนะ
อืม
ขึ้น diamond แล้วนะ
อืม
กูขึ้นไดนาโมนะ
เฮ้ยเข้าแล้ว กูจะไปเล่นโซนต่อเนี่ย
คันฮาแตกนี่ช่องบินมาวะ
เคยเจอจ้ะ
เฟียนอ้วกกว่านี้มึงไม่รู้จักเลยเอ้า อีแกหายไปไหน
หายไปเที่ยว
หาบักบังเล่นกันมั้ยเนี่ย เต็มระบบ บังอย่าลืม ขับรถเลาะยิงดีวะ
ว่ะอีเหี้ย
ไอ้บอเด็กแว้นไง
ห้าคนละคันดีว่าจริง
ขับอะไรเนี่ย มาไหมอีแก อีแกเนี่ย
เอ้ยบอกแล้วมึงกอบเสื้อกู
มึงนะก็กูกูใส่ตั้งนาน
กูซื้อซื้อตั้งนานละซื้อเมื่อกี้อะ
มึงก็หาสิมึงซื้อมาเป็นเดือนละ
กูซื้อเฮียกอบเสื้อกู
กูซื้อ
เอ้ยมันจะด่าอะไรกันวะอีแก่
เฮียมันกอบเสื้อกูอ่ะ
กูซื้อมาตั้งแต่แรกละ
เฮียไม่กอบเสื้อกูอ่ะ
เฮ้ย คือว่าเอาเป็นสามสามอะ
อืม
เริ่มตาย
เนี่ยจะแรงแดงแล้วเหรอวะ สามดาวกว่า
บักเล็บกอบเสื้อกู
อืม ใครครอบตัวแล้ว
มึงอ่ะ นี่ต่อไปเสื้อนี้ อย่าซื้อตามกู
กูมีแล้ว
เอ้าคือบอสปรับเป็นท่านวะ
กูไม่ปรับล่ะ
สี่คนใครปรับ
ปรับอีกแล้วอ่ะ
มึงอ่ะหัวห้อง
ไปปรับ
อัตโนมัตินี่มั้
กูว่ากูเปิด
มาดิควายเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดให้เพราะเลย
เนี่ยกูจะไปกูจะซื้อนี้รหัสเก่ากูอะ
อี พี นี้จะไปตบเขายับดีกว่าวะ
เนี่ย
เออมึงหยุดพูดดิค่ะ
เมื่อกี้ก็สิบสิบตัวเบาๆอ่ะ สิบตัวเบาๆเดี๋ยวโดนบอดหลอย
พูดมาก
ยิงได้ค่า
โอ้ยแม่งบักเล็กกับเสื้อกูสัตว์อะ
ค่าอย่างเท่ไอ้เหี้ยเข้โดนไก่โดนบอดตบ นานจังวะอู้อย่างคนอยากเล่นโหดเกินโหดเกิน
บักเล็กกับเสื้อกูเอ้ย
เจอหมู่บ้านเนินใครอะ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงจะออกนอกเลี้ยง
เออนอกเรื่องไหนตัดออก
ไปไหน
เฮ้ยมาแล้วในเข้าเรื่องเข้าเรื่อง เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อะไรของมัน
สัตว์กำลังฮั่นเลย
แม่งบักเล็กกับกู
If they think I'm
รักเลยใช่ไหม โอ้ damage หนึ่งพันหนึ่งนี่บนตายแล้วตีเหรอ
จากตัวของมันตายแล้ว
แดนชุบหน้าปาก
ให้เป็นคนพารูดวะ
เฮ้ยลงเอ้ยลงเลยลงเลยลงเลยเอาเลยเอาเลยลงตีเหล็กเนี่ยจัดเลย
บอก
ไม่จริงเลย
โอ้โห
วงฟ้านี้
เออวงฟ้าเนี่ยวงฟ้าเนี่ยออกไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามมา
เฮ้ยสองคนว่ะ
ชีเลสตามมาอยู่กับกูสิ เย็นแม่ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ชีเลส
เฮ้ยมันทิ้งกูอ่ะโอ้โหจัดไปจัดไปมีวะนะมีวะนะคนนะ
เออ มีเยอะมาก
ไอ้ตาจะมาอยู่กับพ่อนี่ดิ
เฮ้ย
อุ้ยมีคนมีคนมีคนเราต้องก่อน
วิ่งไปต่อยมันเลยได้บ่อยอะ
เออเออเออ
มีคนเดียวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเข้าเข้าโกดังมันเหรอ เข้าเข้าโกดังอัดมันเลยเฮ้ยปืนนี่ไหนวะเชี่ย อัดมันเลยอัดมันเลยอัดมันเลย
โอ้ย เฮ้ย มันมีปืนยิงกูไอ้
อัดมันเลยอัดมันเลย
กูมีปืนนะดิ
ซ่า เออมันมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้
กูมีปืน
แล้วแล้วอีกตัวหนึ่งมันจะตายแล้วออกมามึงผี
กูมีปืนกูมีปืนกูมีปืน
ออกมาดิออกมาดิ
เคเคกำลังไป
ขวาย ไปไปไปชุบกันอยู่
เอาเลยเอาเลยเลย
มีไอ้วอลไหม
เดี๋ยวบอก
เอออยู่หั่นน่ะ
อยู่ไอ้วอลเขียวอะ
โอ้โห ชาร์จได้ปะนะ
มามา
สวยสวยนั่นแหละ
โอ้โห
เฮ้ย
มาจากไหนวะเนี่ย นี่
โอ้โห
มามามา
สวยสวยสวย
Kill. Triple kill.
โอ้ยเล็ก
ไปชุบกูได้
ชุบชุบกูเหอะ
ไอ้เหี้ยอันนี้สายบูสายดูเดือดอันนี้อะไรวะ ห้าร้อยนี่มันชุบได้หมดวะ
ไม่ได้
เฮียเอ้ย
โอ้ยแต่ว่าในโกดังนี้น่าจะมีแหละ
อันอย่างก็เกิดมากับบะไลแล้วไอ้เฮีย
ของกู ขวาขวาล่างมีเหรียญ เก็บไว้แล้ว
เกิดมากับบะไลแล้วอ่ะเมียงเกียนเกิน
แม่งมันวิ่งมาต่อยกูสองตัว แล้วอีกตัวนึงตีนกูแม่ง
ไปวงได้ป่าวะ ชุบวงดิชุบฟรีอะ
ไม่กลัวคนหรอก
ห้าร้อยนี่ได้จากตัววะตัวเดียวเลย ห้าร้อยบาทอะ
เออ
อันนี้อย่างมามารถแมงเดือดรถดิ เกียนจัด
ก็มึงบอกกูลง
ปืนก็ขี้กากแค่วะเว้ย มันไม่หรอกตัวตัวเองอะไรขี้กากเอง เล่นบดีเดี๋ยวโทษปีโทษกอง
เจ้
กองมันก็โทษปืน ไปเลยไปเลยว่างแล้วนะ
อ่านเก็บของผู้เดียวเลยหรือไงก็ไปกูเก็บปังแล้ว ฮ่าว
ห้าร้อยชุบได้จากคนปะ
ชุบได้คนเดียว
คนเดียวเหรอ
เออ
โอ้ชุบเพอ
เก็บของอยู่มือ
หาเหรียญไง
โวโอ้บ่ได้ว่ะ ห้าร้อยได้คนเดียวเลย ห้าร้อยมันได้คนเดียวเลย ชิบหาย
ลองหรือเปล่า
ลองลอง
คนเดียว
เออเหรอสู้ไผ่
เออใครก็ได้
ไม่ซุ่มซุ่มเกิดไป
ว้ายกูได้เกิด
เอาโอ้โห
ว้าย
เอาคนแก่เกิดเหรอวะ
โอ้
ตรงวงเอ้ยตรงวงเนี่ยลงตรงวงให้ก็ได้เนี่ยหัวใจอะ
ไอ้ ปากคาเกิดมากระต่ายรถเว้ย
ไอ้แก่มันจะร้องโอ้โห
เลนมาชุบหน่อย
ซุ่มบ่ได้เขาอยู่ไกล
มึงไม่ไกลหรอก เลนมึงวิ่งมาแล้ว
เบื่อว่ะเป็นท่านผู้ชมนะ
อ่าขี้เลน
บ่ได้ว่ะขนาดมันยังตายมันจากโตนะข้างนอกอะ
ตัวเดียว
เออตรงหัวใจน่ะได้บ่ ถึงบ่วะ ค่อยๆไปก็ได้
มึงทำอะไรอยู่คีเลสวิ่งมาสิ โอ้ยเก็บของอยู่ขอร้อง
อยู่ในนี้เลย
มาแลนมาชุบทันอยู่
มีคนวะเบิ่งคนนี่ดิ
เออมึงวางไอ้บอลด้วยนะ
บ่มีหรอกวะ
ไม่รู้ เอ้า <laughs> คีเลส
สน
โอ้
บ่มีวะ
พี่คิมจะไปยืนวงเดี๋ยวค่อยเบิ้งให้
เอา
เอา
กูเก็บของก่อนให้ยาฟาร์มบ้านกูเลยเอา
จะมายืนวงจะมายืนวง
กูเก็บยา ยาจากหน่อย
โอ้โห
ถ้ากูตายอ่ะ
บ่ตายหรอก
ยืนวงไว้จะ
แต่บ่มีปืนว่ะเหี้ยชิบหายละ กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
บักหันรักเก็บของ
คน
เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยรถโมคันนึงว่ะ เอาอย่างอัศวินเรียกเวลาอัศวิน
กินเล็บไปด้วยดิ
ได้เวลาอัศวิน
บีบแต่ทำไม
<laughs>
โอ้ย
ได้เวลาอัศวินมาแล้ว
เอออย่าเล่นดิ ไม่ใช่
รู้ละรออยู่นี่เดี๋ยว นอกอีกเดี๋ยวละ โหแล้วมึงก็กลางล่อตีนชิบหาย กูว่าบอลอสหรอก
ร้อนห่าง
เฮ้ย
โอ้
เมืองเนี้ยคุมไม่ได้
ไม่ไม่
มีคนหรอกมั้ง
รักกูเก็บของ
หาสกายให้ได้
นี่ไงเจอละได้ของ นี่ไงสองอัน
อยู่ไหน
อัพของ
แล้วก็สงครามกระสุน
ของอยู่นี่
สงแล้วก็สงครามแย่งกระสุนนี่นะ เฮ้ย
เยี่ยมสัตว์ เอาดิสองอันนี้ดิ
โอ้โหตานี้แม่งไก่ชิบหายเลยกู เอาไหมเอาไหมเอาไหม
Thanks.
สามสิบนัดเอง ข้างในก็ได้
มามา ยิงอะไรวะ
โอ้ยว่าวอีกแล้ว มึงจะว่าวไปไหนวะ
ไม่รู้
มันไปไหนวะบอกโอ้โหกูเจอละ
เย็บ
ปืน ขอบคุณ ที่เอาของมาฝาก
อืม
กระสุนไม่กี่นัดเองนอกนั้นอะไรก็ไม่รู้ ฟาร์เมส
ไปตรงนั้น
ไปตรงไหน ไปไกลแถ
ตอนนี้เป็นไก่จริงๆอะไก่ที่แท้ทรูเลยวะ
กากไง
ไม่ได้กาก เฮ้ยโอ้ลืมลืมลืม
เย็ดไปรัดก่อน
โอเค let's go ที่หนึ่งเนี่ยแหละมึง
เย็ดเย็ดตุกตา
เฮ้ยสะโอ้โหมันไป ขับสามล้อไปได้ไหมวะ
ได้
มันไปนู่นกันแล้วเหรอวะเนี่ย มึงดีดไปกันเลย
นี่
ว้ายกูจะเจอวงบีบตาย มาหิวส้นตีนว่ะ อี พี นี้ละห้าวมีเยอะละห้าวไง มีน้อยแล้วอันนั้นไม่ได้ มีน้อยแล้วกลางไม่ได้ เอาเอาเอา นี่สกาเขียวว่ะ สกาเขียวไม่เสียวได้ไงเฮีย
เย้
เฮ้ยหาทำหาทำสกาก็เขียวไม่เสียวได้อีก โอ้ที่หนึ่งแล้ววะตาเนี่ย แน่นอน โดนตบตั้งแต่ต้นเกมเลย สกาสีเขียว บ่มีคนเลยว่ะ โอ้ ฮันแล้ววะ ที่หนึ่งแล้ววะ อยู่ตรงไหนวะ โอ้ตรงเมื่อวานนี่หรอกคน คนเป็นดงอ่ะเว้ย
เหลืออีกหกคน สองทีม
อยู่ตรงหุ่นหลายดิ
อืม
โอ้โห เก็บกระสุนเล่น เจอแก่ด้วยว่ะ อ๋อตรงนี้เหรอ โอ้เก็บหมดเลยว่ะ บางกัว เดินเล่นเดือตาเนี้ย มีอีกบ่ อยู่ไหนอีก
อืม
ให้กูบ้างก็ได้ กูไม่ได้สักทีเลย
บ่มีแล้วว่ะ โอ้โห กระสุนยางเหลือ
เอาดิตัวสุดท้ายอ่ะให้เอา
มะเขือ
อีกสองตัวเหอะ
สองตัวดิ
เอ้ยสองตัว
เอาเลยเจอ เดี๋ยวรอ
เออกูยังไม่เจอ
จะไปเลี้ยงงูพิษ มันมีเลยว่ะ
ไม่เจอก็เอาเลย
เจอได้ไงไปช้ากว่าพวกมึงอีก เฮ้ยมันโมเมนต์ว่ายน้ำว่ายน้ำโขงได้หรอวะ
กูไว้อยู่เนี่ย
เฮ้ยด่านนี้ด่านแม่น้ำโขงเว้ย เรือแต่บ่มีเรือ เนี่ยมีทางรถไฟเขาไม่บ่มีรถไฟอ่ะ เกะกะโดนเนี่ย เกะกะ
แม่งยิงโดนกูอีกสัส
อ่ะโดนมึงนะ
เออ
โอ้โห กูว่าต้องอยู่ขอบวงแน่นอนเลยว่ะสอยกูด้วยล่ะ เรียบร้อยปะ
วิ่งดิ
เอากูไม่มีกุญแจเหรอว่ากูมีมากกว่า
มันยังบอก มันอันนี้เขาลักลอบฆ่าอาวุธเถื่อน ไปเจอละ โอ้ย
เอาละ
Double kill.
ตัวเดียวอีกตัวเดียว
ชนะแล้ว ไอทีเอาเลย ตาไม่มีสบายใจ
โอ้ เดินเดินอยู่เดินเดินอยู่กลางแม่น้ำนี่เองโห พระเจ้า อีกตัวหนึ่งน่าจะหลบอยู่กำแพงนี่ไหม
ขับรถตอนคนก็น้อย
นี่นะกูว่าอยู่แนวตะเข็บชายแดนนี่นะ เวอร์จัง บ่มีว่ะ แสดงว่าข้ามแม่น้ำมาแล้ว
เดี๋ยวรอชนะเดี๋ยวมันก็ตายวงรอเบิ้งเดี๋ยวสุดท้ายนี่ มันมักตายวง
ขี้ยานจนบอกก้าวมาเลย
มันมักตายวงคนตาย
เน็ตหลุดก็ อ้าวสาม สองหนึ่ง
ชนะให้บอกแล้วมันตายวง
เอา สาม <laughs> บอกแล้วครับโอ้โห บทจะชนะก็ชนะง่ายๆโอ้ จบจบเจอ